ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับ ทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ
หมดสัญญายืมตัววิลเลียม พ็อพครับเตรียมที่จะอำลาสโมสรอย่างทางด้านเซี่ยงไฮ้พอร์ตครับและกลับมาอยู่เมืองทองในช่วงเลกที่ 2 นี้เลยครับโดยสำหรับทางฝั่งของวิลเลียม พ็อพนั้นครับแนวรุกชาวบราซิลเลยครับก็กำลังที่จะหมดสัญญายืมตัวกับสโมสรอย่างทางด้านเซี่ยงไฮ้พอร์ตครับทีมในศึกไชนีสซุปเปอร์ลีกลีกจีนครับและเตรียมกลับมาอยู่ช่วยเมืองทองต่อครับในช่วงเลกที่ 2 ของฤดูกาล 2024 นั่นเองเลยครับโดยแข้งวัย 30 ปีนั้นครับก็มีสัญญาอยู่กับเมืองทองครับไปถึงปี 2026 เลยครับแต่ในช่วงต้นฤดูกาลเจ้าตัวครับได้ตัดสินใจครับย้ายเข้าร่วมทีมเซี่ยงไฮ้พอร์ต FC ครับทีมในลีกจีนโดยสัญญายืมตัวครับเนื่องโดยจากการต้องการลงเล่นในลีกระดับสูงครับโดยเฉพาะบนเวที AFC Champions League Elite 2024 ที่ไม่มีการจำกัดโควต้าผู้เล่นต่างชาตินั่นเองเลยครับโดยสับทางฝั่งของวิลเลียม พ็อพนั้นครับเจ้าตัวลงสนามให้กับเซี่ยงไฮ้พอร์ตในศึกของทางด้าน ACL Elite จำนวน 4 นัดยิงไปได้ 1 ประตู แต่ทว่ากลับไม่มีแนวโน้มเลยครับว่าจะได้รับการซื้อขาดประกอบกับสัญญายืมตัวครับกำลังที่จะหมดลงในเดือนธันวาคมนี้เลยครับและทำให้ทางฝั่งของพ็อพนั้นครับเตรียมที่จะกลับมาอยู่กับเมืองทองในช่วงเลกที่ 2 ของฤดูกาล 2024 ในรีโวไทยลีกเลยครับโดยสับเจ้าตัวเองครับหรือวิลเลียม พ็อพนั้นครับค้าแข้งอยู่กับเมืองทอง 2 ช่วงเลยนะครับในระหว่างปี 2020 จนถึงปี 2022 และปี 2023 ครับจนถึงปี 2024 โดยมีสถิติลงเล่นให้กับเมืองทองไปทั้งสิ้น 97 นัดรวมทุกรายการครับยิงไปถึง 60 ประตูด้วยกันเลยครับและในขณะที่ทางฝั่งของสโมสรเซี่ยงไฮ้พอร์ต FC นั้นครับก็เพิ่งที่จะคว้าแชมป์ไชนีสซุปเปอร์ลีกประจำฤดูกาล 2024 มาครองได้สำเร็จครับซึ่งเป็นแชมป์สมัยที่ 3 ครับต่อจากปี 2018 และปี 2023 ด้วยกันเลยครับประเด็นที่ 2 ครับเราไปต่อที่ทางฝั่งของข่าวสิงห์เชียงรายกันหน่อยครับหลายคนหลายแฟนบอลน่าจะทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าทางฝั่งของสิงห์เชียงรายนั้นครับได้ประกาศแต่งตั้งเจ้าใดครับปิยพล ผานิชกุลครับแนวรับจอมเก่าเลยครับขึ้นไปรับเป็นหัวหน้าผู้สอนครับแทนที่ของโค้ชชาบิมโบโรที่ได้แยกทางกับทีมไปเมื่อหลายวันที่ผ่านมาครับโดยทั้งนี้ครับทางฝั่งของปิยพลนั้นครับก็ได้คุมทีมนัดแรกไปแล้วเลยครับในศึกรายการของทางด้านช้างเอฟเอครับโดยกันนั่นเองครับโดยทางฝั่งของเจ้าใดนั้นครับในวัย 38 ปีครับหรือปิยพลครับถือเป็นนักเตะซีเนียร์ที่อยู่ค้าแข่งกับทัพกวางโซ่หมาไพ่มาอย่างยาวนานเลยครับและอยู่ในชุดคว้าแชมป์ไทยลีก 2019 ถึงแม้ว่าจะมีช่วงหนึ่งครับที่จะออกไปค้าแข่งกับบุรีรัมย์และหนองบัวพิชยะก่อนจะกลับมาสู่บ้านหลังเดิมอีกครั้งในฤดูกาลนี้ครับจนกระทั่งได้รับโอกาสครั้งสำคัญขึ้นมาเป็นแม่ทัพใหญ่ของทีมในที่สุดเลยครับแต่อย่างไรก็ตามครับนี่ก็อาจจะไม่ใช่ครั้งแรกของทางด้านเจ้าใดเลยครับในการขึ้นมาเป็นแม่ทัพของทีมโดยเจ้าตัวนั้นครับเคยทำหน้าที่มาแล้วหลายปีที่ผ่านมาครับในฤดูกาล 2019 พาทีมลงแข่งขันในรายการของศึก AFC Champions League 2019 ครับรอบคัดเลือกรอบที่ 2 ครับโดยการเปิดบ้านชนะสโมสรย่างกุ้งยูไนเต็ดทีมจากลีกเมียนมาไป3-1 ซึ่งก่อนเกมดังกล่าวนั้นครับก็จะเริ่มทางฝั่งของทีมนั้นครับเพิ่งที่จะเริ่มแต่งตั้งโค้ชไอตันดอสซันโตสโค้ชชาวบราซิลมาแล้วครับแต่ยังไม่พร้อมทำหน้าที่จึงทำให้ทางฝั่งของทางด้านเจ้าใดนั้นครับรับหน้าที่คุมทีมชั่วคราวในช่วงที่เจ้าตัวนั้นครับกำลังรักษาการบาดเจ็บนั่นเองเลยครับโดยสับทางฝั่งของปิยพล ผานิชกุลนั้นครับก็เตรียมที่จะคุมสิงห์เชียงรายอีกเลยครับในการทำศึกออกไปเยือนหนองบัวพิชญ FC ครับก็ถือเป็นทีมเก่าเลยครับในการค้าแข่งของทางด้านปิยพล ผานิชกุลเลยครับประเด็นข่าวสารที่3ครับเราไปต่อที่ทางฝั่งของทางด้านชนาธิปกันหน่อยครับล่าสุดทางฝั่งของเจ้าเจครับออกมามองเลยครับว่าการเพิ่มโควต้าต่างชาติคือเป็นการคัดกรองผู้เล่นด้วยซ้ำเลยครับ โดยทางฝั่งของทางด้านชนาธิป สรงกระสินธ์นั้นครับกองกลางกัปตันทีมของ บีจี ปทุมครับได้ออกมาเปิดใจเลยครับหลังบุกไปเอาชนะการท่าเอฟซี 2-1 ครับในรายการ FA คัพ 2024 รอบ 64 ทีมนั่นเองเลยครับล่าสุดเลยครับทางฝั่งของทางด้านกัปตันทีมครับอย่างทางด้านชนาธิปครับได้ออกมาเปิดใจหลังจบเกมเลยครับว่าเป็นเกมที่ยากของทางด้านของเราเลยครับในการมาเยือนท่าเรือเป็นทีมที่ใหญ่ครับเราได้เล่นในบ้านเขาด้วยเลยครับก็อาจจะยากเพิ่มขึ้นไปอีกแต่ทุกคนรู้เลยครับว่าเราเคยชนะเขาในบ้านและเราจะชนะเขาอีกในบ้านอีกครั้งนั่นคือสิ่งที่เราปลุกใจก่อนลงสนามเราเล่นเพื่อตราสโมสรครับมันเป็นอาชีพของพวกเราครับในสนามเราต้องเป็นมืออาชีพเพื่อที่จะเอาชนะพอจบเกมครับทุกคนเป็นเพื่อนเป็นพี่น้องกันจริงเลยครับก็มองได้ทั้งสองมุมเลยครับถ้าเราไม่เปลี่ยนวันนี้สุดท้ายก็ต้องเปลี่ยนอยู่ดีสุดท้ายแล้วครับคือการคัดกรองผู้เล่นมันก็อาจจะมีคนไทยที่ได้เล่นคนที่ไม่ได้เล่นก็มีทีมใหญ่ครับก็อาจจะเอื้อหน่อยนะครับเพราะจะมีเงินทุนที่จะได้ซื้อนักเตะดีๆเข้ามาคนไทยก็อาจจะได้ลงน้อยลงครับก็อาจจะเป็นคนไทยที่เป็นหัวกะทิจริงๆสุดท้ายครับก็อยากให้น้องๆครับทำไม่ได้พยายามที่จะสู้เพราะเราไม่ได้เล่นแค่เพื่อสโมสรครับแต่เราเล่นให้ทีมชาติอีกด้วยเลยครับและสุดท้ายแล้วครับพวกเราค่อนข้างที่จะคุยกันเยอะมากครับพยายามที่จะเปลี่ยนทัศนคติทีละนิดครับให้กระหายในชัยชนะทุกๆนั้นพวกเราคือทีมใหญ่ด้วยกันเลยครับและสำหรับโปรแกรมต่อไปครับของทางด้านเดอะแรบบิท บีจี ปทุมครับออกไปเยือนศึกหนักเลยครับพบกับสวรรค์แคทนครราชสีมามาได้4ครับในวันอาทิตย์ที่ 24 พฤศจิกายนนี้ครับในเวลา 1 ทุ่มเลยครับที่สนามเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษานั่นเองนะครับประเด็นที่ 4 กันหน่อยครับเราไปต่อที่ทางฝั่งของโค้ชอ้นรังสรรค์กันหน่อยครับหลังจากที่ comeback กลับมาเลยครับล่าสุดเลยครับทางฝั่งของโค้ชอ้นรังสรรค์ วิวัฒนชัยโชคนั้นครับหัวหน้าผู้สอนของการท่าเรือ 4 ได้ออกมาเปิดใจเช่นกันเลยครับหลังเปิดบ้านแพ้ต่อ BG 2-1 ครับในรายการของช้างเบครับตกรอบ 64 ทีมสุดท้ายครับไปเมื่อวันที่ 20 พฤศจิกายนที่ผ่านมาเลยครับโดยทางฝั่งของทางด้านโค้ชอ้นนั้นครับได้ออกมาเปิดใจหลังจบเกมเช่นกันเลยครับว่าเสียใจเลยครับเราเองก็ยังพยายามอยู่ก่อนหน้านี้ครับเราเองก็แพ้แต่ BG เราก็จะพยายามส่วนวันนี้ครับทุกคนก็พยายามเน้นย้ำกันแล้วเลยครับแล้วก็ไม่สามารถเอาชนะ BG ได้ครับต้องขอโทษแฟนบอลอีกด้วย จริงเลยครับตอนช่วงแรกครับเริ่มเกมมาจนถึง 30 นาทีก็ต้องบอกเลยครับว่า BG ทำได้ดีกว่าเป็น BG ครับที่ต้องยอมรับจริงๆเลยครับว่าทำได้ดีกว่าทีมเราก็ไปปรับกันทำให้ดีขึ้นเลยครับแต่เราก็ไปพลาดเรื่องการเสียประตูให้ไปหน่อยครับในช่วงที่เราตีเสมอไปแล้ว 1-1 แล้วก็มาพลาดประตูที่ 2 มันก็เลยทำให้บรรยากาศครับของทีมดาวลงไป และเมื่อถูกถามครับถึงโควต้าต่างชาติที่จะเปลี่ยนมาใช้ 5+2 เลยครับในฤดูกาลหน้า ซึ่งทางฝั่งของโค้ชอ้นครับได้ออกมาตอบกับคำถามที่ผู้สื่อข่าวได้ถามไปเลยครับว่าในแง่ของความสนุกครับผมเองก็ต้องมองเลยครับว่าไทยลีกคงจะมีความสนุกมากขึ้น เพราะว่าเราก็คงมีนักเตะต่างชาติ และเราจะได้เห็นครับดูเกมฟุตบอลที่มีคุณภาพมากกว่าเดิม มันก็อาจจะส่งผลกระทบกับทีมชาตินิดหนึ่งเลยครับเพราะว่าถ้าหากเราอยากให้ทีมชาติพัฒนาควบคู่กันไป ทีนี้เลยครับเราก็ต้องมาลองดูเลยครับว่าจะมีสักกี่ทีมที่จะผลักดันนักเตะไทยให้ลงมากกว่าต่างชาติ คือมันอาจจะส่งผลกระทบเลยครับแต่มันยังไม่รู้วิธีการว่าจะแก้มันคืออะไร ก็คือตัวผมเองครับก็รู้มาจากข่าวเลยครับว่าจะมีการปรับโควต้าต่างชาติ ซึ่งถ้าถามแล้วครับที่ทำอยู่ในลีกฟุตบอลมันก็คงสนุกขึ้นเลยครับและสำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปครับของทัพสิงห์เจ้าท่าการท่าเรือ เอฟซีครับก็จะต้องบุกไปเยือนทางฝั่งของช้างป่าหวยค้าแข้งนะครับหรือทัพอุทัยในศึกไทยลีกนัดที่ 4 ในวันเสาร์ที่ 23 พฤศจิกายนครับในเวลา 18 นาฬิกาตรงเป็นต้นไปเลยครับ
เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน เบสลี่ Family กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ